ทีนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่มิจฉาชีพเนี่ยพยายามมาแบบทุกทางแล้วก็รอบแบบรอบด้าน
ครับ
ถ้าเกิดมากับเราเนี่ยผือเราอาจจะตั้งมือรับทันใช่ไหม
อืม ภูมิคุ้มกันเราดีแล้ว
มันแต่ถ้าเกิดไปโทษกับผู้สูงอายุโดยเฉพาะข้าราชการเกษียณที่เขาอาจจะมีเบี้ยในบัญชีมาก
ซึ่งมี
จากการเกษียณราชการไปแล้วเนี่ยก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยบายใจเท่าไหร่เวลามีเบี้ยอยู่ในบัญชี แล้วถึงทีนี้ซาสมมติว่าอยู่ๆเนี่ยเบี้ยเข้าแบบว่าไม่รู้เรื่องนะ
มัน ครับ
หลายคนจะอาจจะตกใจไอ้ลูกเมาปาม
อืมเดี๋ยวมาแต่ไหนเรา
มาเลยให้ไม่เต้าตี้ตี้ใส่เรา
เล่นเหมือนกันนะ
<laughs> ตั้งแต่เนี่ยเอ้ยโอนลบมังแรกมานี่ก็เลยอยากจะมาบอกว่าผู้ที่รับบำนาญตอนนี้ต้องระวังมิจฉาชีพถ้าเกิดได้เบี้ยเข้าบัญชีเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม อืม ครับ
ไม่ต้องเที่ยวหาโอนคืน
ไม่ต้องแต่ไประนาโอนคืน
เดี๋ยวธนาคารก็จัดการให้เองเดี๋ยวน้องฟาด้ามาบอกเขาจะมาบอกรายละเอียดเรื่องนี้ติดตามได้จากฟาด้ามาบอกเขาค่ะ
โอเค
ทุกคนคะวันนี้มีเรื่องสำคัญที่อยากจะมาเตือนกันนะคะ โดยเฉพาะผู้รับบำนาญทุกท่านนะคะ เพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพอาศัยช่วงเวลาที่หลายคนยังไม่ได้รับเงินบำนาญมาใช้หลอกลวงให้โอนเงินคืนค่ะ ล่าสุดนะคะกรมบัญชีกลางชี้แจงค่ะว่าตอนนี้ธนาคารกรุงไทยกำลังทยอยโอนเงินบำนาญให้กับผู้ที่ยังไม่ได้รับ ซึ่งอาจจะมีบางกรณีนะคะที่ระบบเกิดความผิดพลาดทำให้มีผู้ได้รับเงินเนี่ยซ้ำซ้อน หรืออาจจะมากกว่า1ครั้ง ตรงนี้เนี่ยขอเน้นเลยนะคะว่าถ้าท่านได้รับเงินซ้ำไม่ต้องโอนเงินคืนเองนะคะ ธนาคารกรุงไทยเขาจะทำการดึงเงินกลับคืนมาเองจากบัญชีของท่านค่ะตรงนี้เนี่ยขอเน้นเลยนะคะว่าถ้าท่านได้รับเงินซ้ำไม่ต้องโอนเงินคืนเองนะคะ เพราะว่าธนาคารกรุงไทยจะทำการดึงเงินกลับจากบัญชีของท่านเองโดยอัตโนมัติ ไม่มีการโทรมาไม่มีการให้โอนเงินกลับแต่อย่างใดค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเริ่มมีผู้สูงอายุบางรายค่ะ ได้รับโทรศัพท์แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลางหรือเจ้าหน้าที่ธนาคาร บอกว่าให้โอนเงินคืนหรือให้ข้อมูลส่วนตัวบางรายเนี่ยเกือบจะหลงเชื่อไปแล้วด้วยซ้ำค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ กรมบัญชีกลางและธนาคารกรุงไทยไม่มีนโยบายโทรหา หรือให้ท่านดำเนินการใด ๆ ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้ามีใครโทรมาแบบนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะคะว่าพี่มิตรแน่นอน มิจฉาชีพค่ะ อย่าหลงเชื่อและอย่าโอนเงินให้เด็ดขาด ถ้าหากเรามีข้อสงสัยว่าการโอนเงินบำนาญของตัวเองเนี่ยมันมีปัญหาจริง ๆ แนะนำให้ติดต่อที่กรมบัญชีกลางนะคะ โทรหมายเลขที่ขึ้นอยู่ให้นี้เลยค่ะ หรือของธนาคารกรุงไทย จะปลอดภัยที่สุดนะคะ ดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะพ่อแม่ที่อาจจะไม่รู้เท่าทัน ขอให้แจ้งเตือนกันไว้ล่วงหน้า จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ